สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีมีนนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เสียงอาจจะแปลกๆไปหน่อยนะคะ เพราะเป็นหวัดเองนะ น่าจะพอฟังดูเรื่องเนาะ อ่ะ เอาเรามาเริ่มที่อ่ะ งานก่อนนะคะ การงานของคุณในช่วงนี้ ถึงมันจะยุ่ง ถึงมันจะหนัก แต่มันเป็นไปได้ดีค่ะ กำลังพุ่งค่ะ กำลังรุ่งโรจน์ เอาอย่างนี้เลยนะ นะ แต่การพุ่งพุ่งไปตรงนี้ การที่คุณจะมีงานเข้ามาถาโถมเข้ามารับทรัพย์แบบเนี้ย คุณก็ต้องฝ่าฟันมันหน่อย ต้องสู้กับอุปสรรคหน่อย บางท่านเป็นเจ้าของกิจการนะคะ การงานไปได้ดีเช่นกัน เกี่ยวกับร้านอาหาร บางท่านเป็นโปรเจกต์คิดงานนั่นคิดงานนี่ก็ไปได้ดีเช่นกันนะ ทำมาค้าขายก็ไปได้ดีเหมือนกันนะ แต่ คนที่ค้าขายเหมือนเรามันก็มีเยอะ นะ คนที่ทำงานประจำก็ระวังเรื่องการขัดแย้งด้วยนะ ขัดแย้งกันภายในองค์กร ภายในหน่วยงาน ภายใน ไลน์ ภายในโรงงานอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็ต้อง ใจเย็นหน่อย ใจร่มๆหน่อย นะ คืองานมาดีไง งานกำลังพุ่งเนี่ย งานกำลังพุ่งเลยอะค่ะ เงินก็มาเยอะเชียว นะ อืม อืม มันก็ มันก็ต้องมีตัวหักล้างกันบ้าง เป็นธรรมดา เป็นธรรมดานะคะ อุปสรรคมีให้แก้ ไม่ได้มีไว้ท้อ หลายคนที่เข้ามาดูคลิปของดิฉันก็จะได้ยินคำนี้บ่อยมาก พยายามจะกระตุ้นให้ทุกคนมีแรงฮึดสู้นั่นเองนะ อืม แต่ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับที่ดิน หอพักบ้านเช่า ที่นา ที่รกร้างที่ตัวเอง อ่า เป็นกรรมสิทธิ์อยู่ แล้วก็มีอาจจะมีเรื่องอาถรรพ์ อะไรบางอย่าง แล้วก็ ก็คงต้องหาผู้รู้มาแก้ไขนะคะ ผู้รู้ตรงนี้ไม่ใช่เจ้าเข้าทรง ไม่ใช่พระ นะ นะคะ คนนี้เขาจะเป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ให้มาแก้เอา เนาะ เน้นนะคะ ไม่ใช่เจ้าเข้าทรง ไม่ใช่พระนะ นะ ไม่ใช่คนที่ถือศีลน่ะ เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาไม่เกี่ยวนะ เอาอย่างนี้แล้วกัน เอา เข้า เข้าใจเอาเองนะ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะ จะมอก็ใช่เหมือนกันนะ นะ เนี่ยค่ะ อสังหาริมทรัพย์มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง อาถรรพ์ต่างๆนะคะ ก็ค่อนข้างยุ่งอยู่ วุ่นวายเลยล่ะ นะ เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ นะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องสุขภาพ สุขภาพโอเคดีค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ เป็นก็เป็นประมาณอย่างที่ดิฉันเป็นเนี่ยค่ะ กินยาก็หายอะไรอย่างเงี้ย ไปหาหมอหมอก็ไม่ทำหาอะไรเลย จัดยามาให้กินนะ ขอบ่นนิดนึงนะคะ นะ ยาก็ไม่ฉีดให้ดู ไอซะขนาดนี้ <laughs> อ่ะ เรื่องความรักคนโสดกันก่อนนะคะ ตามสไตล์คนโสดถ้าหาก อ่า คือตัวคุณช่วงนี้มีเสน่ห์นะ ถ้าหากคุณไปเจอหรือว่าเจอหรือคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย อ่า แล้วคุณถูกใจคุณปิ๊งมาก แล้วคุณชอบมาก อย่าเพิ่งไปทุ่มเท อย่าเพิ่งไปซื้อของราคาแพงให้นะคะ ให้พูดคุยคบหากันไปก่อน เนาะ สัก เดือนสองเดือนแล้วมันยังติดต่อกันอยู่ ยังจูนกันอยู่ ก็ ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ นะ อืม อาจจะเป็นคนที่แก่กว่า มีอายุมากกว่า นะ <laughs> ส่วนท่านที่มีแฟนแล้ว มีครอบครัวแล้ว อืม ต้อง อ่า จัดสรรเวลา นะ ให้กับแฟนด้วย นะคะ ต้องนั่งคุยกันละว่า อ่า เรื่องงานน่ะ มันต้องจบตรงนี้ และที่เหลือเป็นเวลาของเราสองคน อะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าทั้งแฟนคุณทั้งตัวคุณอาจจะยุ่งกับงานนะคะ จนไม่มีเวลาที่จะมาปฏิสัมพันธ์กันนะ แค่นี้เอง ในเดือนนี้นะ เพราะว่างานคุณก็รุ่งจริงๆ เงินก็มาเยอะเลยนะ คือมันก็ต้องมีตัวหักล้างกันบ้างเป็นธรรมดานะคะ เพราะว่าในในเดือนนี้คุณจะพุ่งไปที่งานเลยค่ะ คุณจะไม่พุ่งไปที่ครอบครัว ลูกเลิกอะไรจะไม่ได้ดูเลย พ่อแม่อะไรเงี้ยแทบจะไม่โทรหาเลยนะ อย่างนี้นะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วอยู่ที่ตัวคุณว่าจะจัดสรรเวลาตัวเองอย่างไรนะ ข้อติติง อืม ไม่ค่อยมีอะไรมากนัก อยากจะติติงสำหรับคนโสด เพราะว่าเดือนนี้คุณจะดูดีมีเสน่ห์นะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้อง อืม คืออย่าเพิ่งใจใหญ่อะ หน้าใหญ่ใจโตอย่าเพิ่ง ดูดูไปก่อน คบคบไปก่อน ประมาณ อ่า สองสามเดือนถ้ายังแชทแล้วยังตอบ แชทแล้วยังตอบก็เออ ค่อยว่ากันอีกทีนะ <laughs> แต่ถ้าสองปีแล้วมันก็ยัง เอ ความสัมพันธ์ยังไม่ก้าวหน้าก็ ต้องถอยนะ นะคะ นะ อืม ไม่มีอะไรจะพูดละ พอพูดมากเดี๋ยวจะไอนะคะ นะ อืม เรื่องที่จะติติงก็หมดแล้วนะคะ สุขภาพคุณคุณดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ อ่า ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะ ก็ขอทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ